สวัสดีนะครับเพื่อนๆในวันหยุดนี้นะครับ เราก็มาทบทวนนะครับใน ไมเคิลเขาบอกว่าวันเสาร์เนี่ยเป็นโอกาสที่เราจะทบทวนเรื่องสิ่งที่ผ่านมาในสัปดาห์นะครับนะก็ประมาณนั้นนะโอเค เราเริ่มต้นตลาดนะครับ ดูในวันศุกร์นะครับวันศุกร์จริงๆตลาดมันทำท่าคล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ว่ามาดูในวันศุกร์ก่อน นะครับ วันศุกร์เนี่ยเราเปิดตลาดมาตอน สิบเอ็ดโมงตรงนี้ใช่ไหมครับ เราเห็นว่าวันนี้เราเราปิดทางซ้ายไปก่อนเดี๋ยวนะจะได้ไม่เกิดอะไรขึ้นนะแต่เราเห็นกันแล้วแหละนะโอเค ค่อยๆไล่นะครับเนื่องจากผมไม่ได้มีตัวพรีเมียมผมก็ค่อยๆไปอย่างนี้แล้วกันนะ โอเคนะตอนนี้ สิบเอ็ดโมงนะครับก็คือเที่ยงคืนของนิวยอร์กนะครับราคาก็ค่อยๆไต่ขึ้นมา consolidate เข้าไปนะครับนะ consolidate แล้วก็ไปนะซึ่งซึ่งถ้าราคามันเปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยเรา ต้อง expect ไงครับเรา expect ว่าราคามันจะไปต่อเนาะใช่ไหมครับคือ คือเรา คิดว่ามันจะไปต่อก็ เราอย่าไปตามมันนะครับนะตรงเนี้ย เป็นสิ่งที่สำคัญเลยเพราะว่าการที่เราไปตามราคาเนี่ยเห็นไหมครับว่าเราไม่เห็นสัญญาณในการ buy ใช่ไหมสัญญาณในการ buy ของเราก็คืออะไรสัญญาณในการ buy ของเราก็คือการที่ราคามันลงไปกวาด liquidity แล้วก็ displacement กลับขึ้นมานะ นะครับในด้าน sell ก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันมี equal high อยู่นะ นะครับ equal high ตรงนี้นะ แล้วก็ถ้าจะบอกว่าตรงนี้ไงตรงนี้ที่มันขึ้นมาชนะ equal high นี้นะครับ equal high ตรงนี้นะแล้วก็ displacement ลงมานะตรงนี้ก็ถูกต้องนะครับมันมันลงมาแต่ว่าถ้าดูในภาพรวมแล้วเนี่ย ราคามันเพิ่งผ่านตัว equal high ตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับมันก็ ลงมาเอาตัว equal high เดิมตรงนี้นะคือตรงนี้มันเขียวขึ้นแล้วก็แตะตรงนี้แบบมัน displacement แต่ว่ามันมาแค่ครึ่งทาง <laughs> แล้วมันก็ไปต่อแสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่นะครับแสดงว่ามันย้อนแสดงว่ามันหลุดหลุดจากตัว equal high นี้นะครับกลับมา เป็น mitigation block เนาะซึ่งตรงนี้มันอาจจะไม่ได้สวยมากนะเป็น mitigation block แล้วก็ไปต่อใช่ไหมครับราคากลับมา test อีกตรงนี้อีกทีนึงนะครับ mitigation block อีกทีนึงนะตรงนี้ แล้วก็ไปต่อนะแต่ว่า ถ้าเรามองว่าราคามันกำลังเทรนขึ้นใช่ไหมครับกำลังแบบเทรนขึ้นไม่ได้มีอะไรรุนแรงไม่ได้มีเลเวลทางด้านซ้ายมือที่ชัดเจนเนี่ยแล้วราคามันพุ่งลงมาแล้วมันก็มาถึงตัว liquidity แรกแล้วนะครับถ้าเรา ดูว่าตี Fibonacci ตรงนี้นะเห็นไหมครับ จริงๆก็ไม่เรียกว่า Fibonacci อาจจะเรียกอะไรก็ตามอ่ะเอาว่าตี พี ดี Array ดีกว่านะตามตำราเห็นไหมครับว่าตรงนี้มันเป็น liquidity ที่ internal range liquidity ที่อยู่ใน discount แล้วใช่ไหมครับแล้วมันก็กลับมาแปะอย่างนี้แล้วมันก็ทำท่าย้อนขึ้นมาเพราะมีโอกาสน้อยเหมือนกันนะครับที่มันจะลงไปต่อเพื่อมาตรงนี้นะแต่ว่ายังไงมันก็เป็นไปได้เพราะอะไรเพราะตรงนี้มันมันล่อมันล่อซื้อเราใช่ไหมครับมันล่อซื้อมันแล้วมัน equal low ตรงนี้แล้วนะ มันทำเหมือนจะ equal low ทำเหมือนจะนะ relatively นะครับแต่ว่าโอเคหรือว่าถ้าเกิดว่าใคร money management ก็จะลองเสี่ยงก็ได้แล้วก็เสียหนึ่งนะครับเราได้อะไรถ้าเกิดว่าสมมติว่าเรา sell ตรงนี้นะถ้าเรา sell ตรงนี้นะโอเคอันนี้ถ้า sell ตามท่าของเราก็ต้อง stop loss ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วเรามา equal low ตรงนี้นะครับนะเราก็หนึ่ง สามต่อหนึ่งนะก็จริงๆก็ถือว่าน่าสนใจนะครับนะโอเคแต่ไม่เป็นไรหลุดก็หลุดไปพอมันขึ้นไปต่อนะครับขึ้นไปต่อตรงนี้เราจะมองเป็น order block ไหมนะตรงนี้เข้ามาใน internal liquidity แล้วก็ replacement ไปตรงนี้ก็ผมมองว่ามันมันช้านิดหนึ่งมันค่อยๆค่อยๆไปมีการย่อขึ้น <laughs> ก็เราแล้วมันค่อยพรวดไปเนี่ยก็ไม่ค่อยมั่นใจมากนะครับแต่ว่าลักษณะเนี้ยคือมันลงมาเก็บ liquidity ไปเก็บ liquidity ไปเก็บ liquidity ไปนะยิ่งถ้าผมเห็นไส้ผ่านมาตรงนี้แล้วก็กลับขึ้นมาตรงนี้นะยิ่งรู้สึกได้ว่าตรงนี้มันไม่น่าจะกลับมานะครับอ่าซึ่งก็จริงๆนะครับพอพอราคาลงมาอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับในโซนเนี้ยที่เป็น balance price range เนี่ยประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งนะครึ่งครึ่งหนึ่งของ balance price range แล้วมันก็ไม่หลุดออกมาใช่ไหมเพราะว่ามันทั้งแบบกวาดขึ้นกวาดลงกวาดขึ้น liquidity ข้างล่างนี้ก็เก็บไปแล้วใช่ไหมครับไถขึ้นไถลงมาตรงนี้นะตรงนี้ก็คือแน่นๆเลยตรงนี้นะถ้าเราตี พี ดี array นะ พี ดี array ตรงนี้นะเราก็ไม่เกินครึ่งหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเอาเนื้อนี่โหครึ่งเป๊ะเลยนะนี่ก็ตีมั่วนะ <laughs> อ่ะเอาเอาว่าประมาณนี้กันก่อนที่ราคามันจะหลุดออกมาประมาณนี้นะผมขอยึดเนื้อตรงนี้แล้วกันก่อนที่ราคาสุดท้ายมันจะพุ่งไปนะครับอันนี้ก็ครึ่งครึ่งหนึ่งของเนื้อข้างล่างนี้เนาะใช่ไหมอันนี้ก็เป็นตาราง price range นะครับแต่ก็อย่างไรก็ดีนะถ้าเราตรงนี้ผมว่ามันมันเสี่ยงไหมก็มันก็ลุ้นนิดนึงนะใช่ไหมสู้เรา confirm ดีกว่าเพราะอะไรเพราะตรงนี้เวลามันก็คือถ้าเราเทรดตัว index ใช่ไหมครับเทรดตัว index เราก็รอตลาดเปิดก่อนใช่ไหมตรงนี้ราคามันไปจากตรงเอ่อตรงตรงนี้มันแค่ทุ่มทุ่มครึ่งนะครับนะพอราคาลงมาปุ๊บมันทำท่าเหมือนจะไปนะแต่ว่าเกณฑ์ของของของเราหรือหรือว่าพูดว่าเป็นเกณฑ์ของผมแล้วกันนี้ถ้าใครมากับผมก็บอกว่าเป็นเกณฑ์ของผมก็ได้นะอ่าโอเคไอ้ถ้าใครมากับผมก็บอกว่าเป็นเกณฑ์ของเรานะแต่ถ้าใครคิดว่าไม่นะก็ อ่าเป็นเกมของคนนั้นไปนะก็เป็นเอาว่าอันนี้เป็นเกมของผมละกันก็คือ ตัวราคามันควรจะต้องลงมานะครับเป็นซีรีส์เดียวเลยนะครับไส้มันไม่พันกันไปพันพันกันมาลงมา เดี๋ยวแล้วก็ที่สำคัญกว่าคือราคากลับย้อนขึ้นมาก็ต้องไม่มีไส้พันกันไปพันกันมารวดเดียวเหมือนกันนะยิ่งถ้ามันแรงกว่าราคาลงนี่ยิ่งดีเลยอย่างเงี้ยนะครับนะ โอเค อ่ะแต่ว่าพอตลาดเปิดสองทุ่มครึ่งนะครับนะราคาเรา พุ่งขึ้นไปนะครับตรงนี้เป็น pin bar นะครับ pin bar ตรงนี้ เนาะ โอเค นะเป็น pin bar ก็ พอพอราคาสองทุ่มครึ่งปุ๊บใช่ไหมครับ สองทุ่มสามห้าอีกห้านาทีถัดมามันโอ้โหมันไปปี๊ดเลยนะครับก็คือพอพุ่งปุ๊บนะครับย่อทีหนึ่งแล้วก็ไปนะตรงนี้มันไม่เปิดโอกาสให้เรา sell แน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันตรงนี้ equal low ใช่ไหมครับราคามันกวาดขึ้นมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ย่อมาเนี่ยเป็นโอกาส buy แต่ buy ไปถึงไหนเนี่ยไม่รู้นะครับ นะถ้าเราไปดูใน เอช หนึ่ง ไปดูใน time frame ที่มันใหญ่ขึ้นนะ เอช สี่ เลยนะ เอช สี่ เลยก็คือตรงนี้นะเรามองซ้ายอูซ้ายไกลมากแต่ว่าตรงนี้ยังไงก็ พอจะเป็น เอช สี่ ใน เป็นอะไรอ่ะเป็น order block เหรอจริงๆมันขึ้นไปถึงตรงนี้ถึงจะเป็น order block นะใน เอช สี่ นะแต่ว่า ตรงนี้มันก็เป็นเลนที่เป็นแบบนึกออกไหมว่า ถ้า ตรงนี้นะครับนี่เป็น order block แน่นอนใช่ไหมครับเป็น เอช สี่ แต่ว่าตรงนี้ก็อย่าประมาทนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้อาจจะเป็น balance price range ก็ได้คือมัน equal high ครับขึ้นมายึกยักสักนิดนึงแล้วก็ลงมาเหมือนเป็น breaker นะครับ นะไอเออตรงนี้อาจจะเป็นเหมือน breaker ก็ได้นะ <laughs> โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราอย่าไปประมาทมันมันมันค่อนข้างจะป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนี้นะไม่รู้มันจะขึ้นไปต่อหรือมันจะลงนะหรือว่ามันหมดเวลาแล้วอยู่แค่นี้เพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ไม่มีข่าวเลยสัปดาห์หน้าเป็น ซี พี ไอ นะก็อาจจะแค่แบบ sideway ไปจนจบสัปดาห์ก็เป็นได้นะครับนะงั้นเรา เรารอจังหวะดีกว่านะ ถ้าเกิดว่าใครได้ไม้เนี้ยก็ รีบรีบออกนะครับนะ เอ่อแต่ว่า เรา buy ตรงนี้ใช่ไหมครับมันจุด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 เรามาถึงราคามันชะลอชะลอนะไปดูใน เอ็ม หนึ่ง นะ เนี่ยราคามันพุ่งจุดมันเริ่มแบบ pin bar อย่างเงี้ย <laughs> อย่าไปไว้ใจว่ามันอย่าไปนิ่งนอนใจว่ามันจะไปต่อมันอาจจะ ลงมานะครับนะมันอาจจะย่อนะย่อย่อแล้วก็ไปต่อนะก็คืออย่างน้อยๆใน เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันมี imbalance อยู่เพราะถ้าเกิดว่ามันเริ่มย่อนะครับมันก็มีสิทธิ์ที่จะมาปิด gap ตรงนี้นะซึ่งมันก็มาปิด gap จริงๆนะครับ ดูใน เอ็ม ห้า ต่อนะ ใน เอ็ม ห้า นะครับ เราเห็นว่าว่าราคามันย่อลงมาแล้วก็มาปิด gap ตรงนี้ละนะแล้วมันจะทำยังไง มันจะขึ้นหรือมันจะลงนะ ตอนนี้มันก็สุดสัปดาห์สุดๆแล้วนะครับ มันก็ไม่รู้จะไปไหนนะ ซึ่งซึ่งด้วยอาทิตย์นี้มันไม่มีข่าวเราก็ไม่ได้ expect ว่ามันจะไปไกลทางไหนนะ แต่ทีนี้เราก็เริ่มเห็นแล้วราคาที่มัน consolidate นิดนึงมันขึ้นแล้วก็ displacement ลงนะ แต่ว่ามันไม่ได้มี fair value gap ให้เกิดให้เกิดขึ้นนะครับ แต่เราเห็นแล้วล่ะว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยราคามันทำไง มันตั้งต้นแล้วมันก็ยืดขึ้นยืดขึ้นยืดขึ้น เพราะฉะนั้นเรารอจังหวะที่มัน sell ลงมาเนี่ยผมว่าได้เปรียบนะครับโอเคพอลงมาปุ๊บนะครับ ถ้าเรามองแบบ bias ลีลีใต้อยู่นิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็น order block ได้นะ เพราะว่าตรงนี้เป็น equal high ใช่ไหมครับ แล้วก็เขียวขึ้นแล้วก็ displacement ลงที่ใหญ่พอสมควรเพียงแต่ว่าใน เอ็ม ห้า เราไม่เห็น fair value gap เนาะโอเค แล้วถ้ายังไม่แน่ใจเราหาที่มัน displacement ชัดๆอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับลงมา แต่บางทีมันไปไกลแล้วไง มันแบบลงลงไปใต้ discount แล้วนะครับมันลงไปถึงตรง discount ของเราแล้วนะครับ ประมาณนี้นะโอเคทีนี้ก็ช่วยไม่ได้เราก็ต้องไปดูใน M ใน เอ็ม หนึ่ง ถ้าเราอยากจะเทรดนะครับ เราเห็นจังหวะไหมโอเคนะเราเห็นจังหวะนะ พอมาขยายดูใน M เอ็ม หนึ่ง เนี่ย เราเห็นชัดเลยว่า ตรงนี้มันเป็นราคา swing high แล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็น equal high นะครับนะ คือก็ไม่ก็ไม่ใช่ equal high มันมีแค่อันเดียวแต่เป็น swing high ย่อยแล้วกัน แล้วมันก็มีอีเขียวเนี่ยที่มันกลับขึ้นมาแล้วก็ลงมาปุ๊บตรงนี้นะ ตรงนี้ทำให้เราชัวร์แล้วโอเค ไปแน่นะ ไปแน่นะอันนี้คือใน เอ็ม หนึ่ง ใช่ไหมครับ แต่ว่าตรงนี้ชัดๆแล้วว่าเป็น order block นะครับ ราคาพุ่งขึ้นมาหาอะไรที่มันเป็น liquidity ไหมมา มานะ โอเค อาจจะ keep ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าหลุดตรงนี้ก็คือต้องแหกนะ แต่ว่า anyway เราก็พอราคาขึ้นมาแล้วมันก็เข้ามาใน liquidity ไหมใช่นะ แล้วก็ลงมารุนแรงใช่ไหมครับ จังหวะเดียวใช่ไหมครับนะมี imbalance ด้วยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้ qualify ตรงนี้เป็น order block นะครับ เราก็รอเลย รอ short ตรงนี้เลยนะครับ sell ตรงนี้ stop loss ก็สวิงนี้นะครับนะถ้าเกิดว่ามันหลุดสวิงนี้ไปเนี่ยแสดงว่าความ respect มันหายไปแล้วทีนี้จะกลับไปที่ไหน low hanging fruit ก็คือที่เดิมนะครับ ที่เดิม low เดิมเนี่ย low hanging fruit แต่ว่า ultimate ของเรา ultimate ของของเราคืออะไร ultimate ของเราคืออันนี้มาในโครงสร้างที่มันเรียงมาตั้งแต่เช้าใช่ไหมครับ นี่นะตรงนี้ที่ สิบเอ็ดโมงผมมาก่อนวันนี้ผมลืมมาที่ สิบเอ็ดโมงของเรา โอเคนะก็คือตลาดเปิดตรงนี้แล้วมันแบบไปด้านเดียวเลยมันเยียวไปด้านเดียวเลยอีกด้านนึงมันไม่มีการแตะเลยเพราะฉะนั้นเป็นไปได้สูงที่มันย่อมาแล้วก็ที่ที่ว่ามันกลับตัวมาตรงนี้ก็คือ liquidity ของเรานะแต่ว่าตรงนี้มีอีกไหมมีนะตรงนี้ก็คือมี equal low นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ไม้นี้แล้วนะครับ เราอาจจะ low เดิมโอเค low เดิมใน เอ็ม หนึ่ง นะยังยังไม่แล้วใจใน เอ็ม ห้า ตรงนี้มี potential ที่จะเป็นไหมนะ ก็มี potential เหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกทรงมันไม่สวยเนาะ นั้นผมก็คิดว่าในตรงเนี้ยตั้งแต่เช้าจนถึงตรง high เนี้ยตรงนี้ก็คือ อันแรกนะครับนะของ discount แล้วนะครับตรงนี้ นี่นะ ก็คือ liquidity เนี่ย swing low เนี่ยตรงนี้ก็ลงแล้วก็ปลอดภัยสุดนะครับงั้นเรา unload order ส่วนใหญ่ตรงนี้ได้นะครับ นี้ อาร์ อาร์ ก็หนึ่งต่อ สองจุดเก้า ก็ ไม่เร็วนะถ้าเราเปิดกราฟแป๊บๆแล้วก็มารอจังหวะเดียวนะครับนะเราก็ได้นะครับ ตรงนี้ได้อีกไหม equal low ที่เราเห็นมาตั้งแต่เช้านี่ก็ได้เหมือนกันนะสามนะครับนะ แล้วก็ ultimate ของเราคือกลับมาที่ราคาเปิดเลยนะก็อีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวเป็นสี่นะอันนี้ก็สามจุดเท่าไหร่ สามจุดห้า ละสี่ก็โอเคผมว่า ผมว่าอาจจะติดแบบหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ออเดอร์เรานะเอาไว้ลุ้นนะ โอเคแล้วก็หลังจากนั้นมีอะไรให้เทรดผมก็ช่างหัวมันแล้วเพราะว่า มันไม่ใช่เวลาเทรดของเรานะก็มีหนึ่งไม้ตรงนี้นะที่เราเฝ้ารอมาทั้งวันนะบางทีตลาดมันก็อย่างนี้แหละ <laughs> นะปล่อยให้เราอ๋อมันมีข่าวแล้วเอามีข่าวมิชิแกนอะไรสักอย่างเนี่ยนะช่างมันนะก็ดูใน เอ็ม สิบห้า อีกทีหนึ่งนะครับโครงโครงสร้างของเรา นะมันลงมาพรวดเลยเนาะใช่ไหมบางทีเราเราก็ต้องใช้ ตัวอะไร เราก็ต้องใช้ time frame ย่อยนะก็สลับไปสลับมาครับเรารู้หลักนะเราเห็นอะไรชัดๆเราก็ เราก็ใช้อย่างนั้นไปนะโอเคครับก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับนะใน หวังว่ามุมมองที่เรามองนะครับที่ ที่ผมผมแชร์ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเวลาที่เราจะรอกราฟรอรออะไรรอดูเล็งยังไงนะครับ โอเคครับก็ถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับนะเอาให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูเหมือนกันจะได้เทรดไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ